สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเช้านี้ครูจะมาเฉลยข้อที่เหลือเนาะแล้วเหลืออีก 2 ข้อใช่ไหมคะที่ยังไม่ได้เฉลยก็คือข้อ 3 กับข้อ 4 นะคะ ไปกันเลยนะคะหลายคนทำเสร็จแล้วครูตรวจให้แล้วเนาะแต่หลายคนก็คือยังผิดนิดๆหน่อยๆนะคะนักเรียนลองดูเฉลยอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลองดูเช็คความเข้าใจอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อ 3 เขาบอกว่ามีลูกปัดยาว4เซนติเมตรสามารถนำมา ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีความยาวทั้ง3ด้าน เป็นจำนวนนับได้ทั้งหมดกี่แบบ มาดูนะคะเนื่องจากมี4ใช่ไหมยาวที่สุดที่เป็นไปได้ก็คือ2ถูกไหม เหลืออีก2เซนติเมตรก็จะต้องเป็นอีก2ด้านก็คือ1กับ1ดังนั้นด้านที่ยาวที่สุดให้ยาว2เซนติเมตรนะคะและอีก2ด้านก็จะยาว1กับ1ถูกไหมจากนั้นเรามีหน้าที่เทียบความยาวที่ยาวที่สุดกับอีก2ด้านที่เหลือว่ามันน้อยไหม หรือสั้นกว่าไหมแต่ตอนนี้เท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นเท่ากันเราก็สรุปว่าสร้างไม่ได้นะคะดังนั้นเขาบอกว่าสร้างได้กี่แบบดังนั้น กรณีที่เป็นไปได้ของ4เซนติเมตรคือกรณีเดียวแต่มันสร้างไม่ได้ดังนั้นคำตอบเราก็สรุปว่า สร้างรูปสามเหลี่ยมไม่ได้นะคะหรือศูนย์แบบนั่นเองนะคะหรือศูนย์แบบนั่นเองเนาะ ต่อไป ข้อ4ถ้ามีเส้นลวดยาว5ตอนนี้5นะนำมาตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีความยาวทั้งหมด ที่ โอเค ได้กี่แบบนะคะ ยาวที่สุดที่เป็นไปได้ของ5ก็คือ3ถูกไหมเหลืออีก2อันก็คือเป็น3 1 1 3มากกว่า1บวก1ดังนั้นสร้างไม่ได้เนาะแบบที่2 3ไปแล้วต่อไปก็คือยาวสุดเป็น2นะคะเหลืออีกฝั่งหนึ่งก็คือ3ดังนั้น3เนี่ยเราก็มาแบ่งเป็น2ด้านได้2กับ1เมื่อวานครูก็งงว่าหลายคนทำเป็น2 1 1 2 1 1มันได้แค่4นะลูกดังนั้นถ้ายาวที่สุดคือ2อีก2ด้านมันก็จะเป็น2กับ2กับ1นะคะ2กับ1มีคนบอกว่าด้านที่ยาวที่สุดอันนี้ทำไมมันเท่ากันก็คือเท่ากันแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะเพียงแต่ว่าฝั่งนี้ห้ามมากกว่าแค่นั้นเองเนาะ ดังนั้น2เทียบกับ2บวก1น้อยกว่าหรือสั้นกว่าดังนั้นแบบนี้สร้างได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้เราสรุปว่าสร้างได้1แบบก็คือความยาว2 2และก็1เซนติเมตรนะคะบางคนเขียนมา2 2 1เขียนติดกันเป็น221เลยนักเรียนเขียนให้มันห่างๆกันนิดนึงนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวนักเรียนตรวจเช็คแล้วก็ปรับแก้ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปทำเขียนงานชิ้นที่2ไว้เนาะเพื่อที่เราจะเตรียมไว้เรียนวันศุกร์นะคะวันนี้ ครูให้ทำงานแค่นี้เนาะก็มีเวลาให้นักเรียนทำงานกี่วันเนี่ย วันนี้อังคารพุธพฤหัสก็ประมาณ 3 วันนะคะ เพื่อที่เราจะเรียนที่วันศุกร์นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ